อีสาน ยูทูป ครับพี่น้องอีสาน ยูทูป พาพี่น้อง เกษตรกรที่เลี้ยงหมู ชีวิตชาวเลี้ยงหมูเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นฟาร์มน้อยฟาร์มใหญ่เด้อพี่น้อง กะระบบ ก็คงสิบ่แตกต่างกันหลายดอกเนาะพี่น้อง ฟาร์มของข่อยนี่คือกัน ก็บ่ได้เฮ็ด ใหญ่เด้อพี่น้อง นี่พี่น้องพาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง มีแม่พันธุ์อยู่สามตัว ระบบ คอกนี่พี่น้อง ก็เทพื้นนะ พอเทพื้นแล้วก็ มีเฮ็ดล็อก ล็อกแม่เพิ่น เฮ็ดล็อกแม่พันธุ์แม่พันธุ์มีสามตัวนี่ก็ อ่าแม่สายมือนี่ก็กำลังกินนมนี่ก็ออกไปในวันที่ ก็เพิ่งออกคลอดออกมาวันที่แปดเด้อพี่น้อง แปดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละพี่น้องก็สองแม่นี่แม่แดงกับแม่ขาวนี่ครับสม แล่นไว้พี่น้อง คอกก็ทำความสะอาดมือเป็นมือได้พี่น้อง ระบบคอกพี่น้อง ของข่อยก็สิเฮ็ดเป็นคอกไม้นะพี่น้องเด้อนี่ เป็นคอกไม้ความกว้าง เมตรหนึ่งพี่น้องความยาวสองเมตร นี่ประมาณนี้พี่น้อง ทั้งสามล็อกเลย แล้วก็มาเบิ่ง ล็อกนี่แม่พี่น้องล็อกแม่พันธุ์ที่เพิ่นคลอดแล้วนี่ ก็สิเฮ็ดเป็นระบบ คอกแม่ คอกลูก นี่เห็นบ่พี่น้องตัวนี้คอกแม่ ตัวนั้นมันพี่น้อง คอกลูก คือ เป็นหยังเฮาจังได้เฮ็ดแยกคอกแม่คอกลูกไว้เนาะพี่น้อง เวลาเฮาทำการต่างๆสิเป็น อ่ากินนมเฮาก็ปล่อยเข้ามา สินะพี่น้อง บัดเวลาเฮาสิเอาออกยานม เฮาก็รัดไว้พี่น้อง หรือเฮาสิ เฮ็ด ทำการล้างคอด อย่างเช่นอย่างตัดแขวตัดหางตอนไข่เป็นสิ เฮาก็ได้ล็อกรัดไว้นะพี่น้องรัดล็อกไว้แป้นกันไว้พี่น้อง นี่คือระบบการเลี้ยงหมูแบบบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้อง นี่เห็นบ่ แต่ว่า ระบบและขั้นตอน ฉีดหวานฉีดยา ธาตุเหล็กวัคซีนนี่ก็ ให้คือกันกับฟาร์มใหญ่เพิ่นแหละพี่น้องเพื่อป้องกันโรค และก็ธาตุเหล็กก็ เสริมสร้าง เพื่อให้ หมูน้อยแข็งแรงเด้อพี่น้องก็ระบบ ยานี่ก็บ่ต่างกันนะพี่น้องกับฟาร์มใหญ่เพิ่น เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเอามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันครับ อีสาน ยูทูบ ระบบก๊อกน้ำนี่พี่น้อง ก็เฮ็ดง่ายๆแบบ นี่นะพี่น้อง เฮาก็บ่ต้องไป เฮ็ดอีหยังคิดหยังมากมายพี่น้อง เห็นบ่ ก๊อกน้ำ ถังน้ำก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่ถัง กิโล สองร้อยลิตรนะพี่น้อง หมูน้อยเด้อพี่น้องหมูน้อยก็บ่บ่ได้ปิดกั้นปานใดนะพี่น้องสิปิดกั้นแต่ตอนยามมื้อแลงเด้อพี่น้องตอนเจ้าของอยู่นี่ก็ปล่อยให้เพิ่น เล่น ข้างนอกภายนอกอยู่กับหมาก็ อยู่กันได้พี่น้องบ่กัดเด้อพี่น้องหมาก็บ่กัดพี่น้องออกเข้า ตาม อิสระตามอัธยาศัยของหมูน้อยเพื่อว่า ให้หมูน้อยนี่บ่เครียด ถ้าเฮากักขังหลายมันก็สิเครียดเพราะว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงระบบ อ่าฟาร์มปิดนะพี่น้องเลี้ยงเป็น ปิดเปิดนี่พี่น้องแบบเป็นระบบฟาร์มเปิด นี่พี่น้อง <laughs> เห็นบ่ เพิ่นก็ออกมานอนในกระบะอาหารกระบะ หัวอาหารแม่เพิ่นแหละพี่น้อง นี่เห็นบ่คิดอยากนอนหม้องใดก็นอนนะพี่น้อง นี่คือการอิสระของเพิ่น ของหมูน้อย เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยพี่น้องเอามาฝากกัน สำหรับ เกษตรกรผู้เลี้ยงหมู นี่พี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ คอกลูกเพิ่น หลังคลอดแล้วก็แยกออกมาแบบนี้พี่น้อง แต่ก็ เลี้ยง ขุนนี่พี่น้อง ขุนรุ่นพี่เพิ่นรุ่นเอื้อยเพิ่นพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับ สำหรับ การเลี้ยงหมูแบบง่ายๆ สไตล์บ่ต้องยุ่งยากพี่น้อง นี่เห็นบ่ ไม้รวมหัวกันนี่ก็เป็นไม้ยูคาเด้อพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้องครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ แล้วก็ฝากกดติดตามนะพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ เมื่อหน่อย เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับคลิปหน้า จังพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ